น้ำท่วมขังแบบเนี้ยมันสำปะหลังจะเน่าไหม นะครับเพื่อนๆน้ำท่วมขังแบบนี้แบบนี้เหมือนฝนตกเต็มที่ ร่องรอยยังไงโหเละเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูไร่มันสำปะหลังของน้าโต้ง ไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งแปลงนี้อยู่ที่บ้านสวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆน้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูว่าไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งเนี่ยฝนตกหนักแบบนี้น้ำท่วมแบบนี้ จะเน่าไหมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่ามันสำปะหลังของเราเนี่ยถ้าน้ำท่วมแบบนี้เนี่ย มันจะเน่าไหม แล้วน้ำ ขังกี่วันมันสำปะหลังถึงจะเน่านะครับเพื่อนๆน้าโต้งมาถ่ายให้ดูนะครับผมว่า เนี่ยน้ำมันขังแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในไร่มันในร่องมันสำปะหลังเราเนี่ย กี่วันมันสำปะหลังถึงจะเน่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานน้าโต้งได้เข้ามาในไร่แล้วฝนตกน้าโต้งก็ได้ถ่ายคลิปฝนตกน้ำขังในไร่มันให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นน้าโต้งก็มาไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆมาไล่อีกครั้งหนึ่งหลังจากว่าฝนตกไปแล้วเมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นทั้งคืนนะครับเพื่อนๆแล้วเช้าเนี่ยน้าโต้งสัก9 โมงกว่า 10 โมงน้าโต้งก็มาดูไร่อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆก็ปรากฏว่า ดินแปลงที่ไร่ของน้าโต้งนี่แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆก็สงสัยว่า ถ้าฝนตกน้ำท่วม น้ำขังในไร่มันสำปะหลังเราเนี่ย มันสำปะหลังเราจะเน่าไหมนะครับเพื่อนๆส่วนมากเท่าที่น้าโต้งเคยเจอประสบการณ์มาแบบหลายๆครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ ในหลายครั้งแล้วเนี่ยก็คือหลายๆปีเนี่ยปีแรกปี2 ปี3ปีโดนตลอดนะครับเพื่อนๆแปลงที่บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆแปลงโน้นเกือบ40ไร่เนี่ยโอ้โหโดนน้ำโดนอะไรแช่ตลอดแทบจะทุกๆปีนะครับเพื่อนๆมีเน่ามีเสียหายบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ ก่อนที่มันสำปะหลังจะเน่านะครับเพื่อนๆก่อนที่มันสำปะหลังจะเน่า มันต้องโดนน้ำขังอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยเนี่ยต้อง5วันขึ้นไปน้ำขัง5วันขึ้นไปหรือว่าดีไม่ดีก็เป็น7วันนะครับเพื่อนแต่เอานะ5วันขึ้นไปเนี่ยเห็นอาการแน่นอนว่าต้นมันเราเริ่มแบบยอดตกใบเหลืองใบซีดนี่นะครับเพื่อนๆก็จะมีอาการให้เราเห็นเลยว่ามันจะเน่านะครับเพื่อนๆแต่ถ้าแบบท่วมอย่างที่เราต้องถ่ายให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ย หรือว่าที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย ฝนตกแล้วก็ตอนเช้าก็แห้งหรือว่าตอนเย็นน้ำก็ระบายออกทันเนี่ย ยังไงก็ไม่เน่านะครับเพื่อนๆยังไงก็ไม่เน่าไม่มีผลเลยดีกว่าว่ามันก็เรื่องปกติอาจจะมีซึมอาจจะมีอะไรบ้างไงก็เรื่องปกตินะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังไงก็ไม่เน่านะครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกเนี่ยคณะต้องถ่ายให้ดูให้เห็นแบบเนี้ย นี่นะครับ มันสำปะหลังของน้าโต้งก็สวยงามนะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังของน้าโต้งก็สวยงาม แล้วเรื่องที่ว่าฝนตกแล้วมีน้ำขังบ้างเนี่ย
สำหรับน้าโต้งคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของหน้าฝนนะครับเพื่อนๆน้ำก็อาจจะขังบ้างตามริมถนนริมอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่าฝนตกก็เป็นยังไงก็ต้องมีน้ำขังนะครับเพื่อนๆคือฝนมาตกน้ำก็ต้องมีนะครับ แต่ว่าสักพักมันก็จะระบายหายนะครับเพื่อนๆก็จะระบายไปนะครับก็จะมี หายไปด้านนู้นด้านนี้บ้างนะครับเพื่อนๆคราวนี้พอย้อนกลับมาดูข้างในร่องนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูในร่องเงี้ย เนี่ยนะครับเพื่อนๆย้อนกลับในร่อง จะเข้ามาดู นะครับเพื่อนๆก็ไม่มี น้ำก็ไม่มีขังเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับย้อนในร่องก็ไม่มีน้ำขังนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมนะที่เห็นเหมือนที่น้าโต้งบอกไหมครับว่า ฝนตกแค่เนี้ยไม่เน่านะครับเพื่อนๆ ฝนตกแค่เนี้ยไม่เน่า ก็ดูตัวเนี้ย ดูคลิปที่ว่าน้าโต้งถ่ายไปก่อนว่าฝนตกน้ำท่วมแบบเนี้ยมันน้าโต้งจะเน่าไหมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็แห้งไม่มีร่องรอยอะไรนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรน้ำก็คือปกติ ช่วงฝนตกมันก็จะประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนๆช่วงฝนตกก็จะประมาณแบบนี้ เนี่ย ดูในร่องอะไรนี่ก็ไม่มีอะไรไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ คือมันเรื่องปกตินะครับฝนตกน้ำท่วมอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร เพราะช่วงฝนตกไม่ว่าที่ไหนน้ำก็ต้องไหลโดยปกตินะครับเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่คือแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งคือนี้แปลงอันนี้แค่2 เดือนกับสักพอปลูกวันที่1 มีนาวันนี้11 พฤษภานี่คือ2 เดือนกับ11 วันนะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังของน้าโต้งก็ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆอันนี้น้าโต้งมาถ่ายให้ดูว่า ถ้าน้ำท่วมขังแบบเนี้ยมันน้าโต้งจะเน่าไหมนะครับเพื่อนๆมันน้าโต้งจะเน่าไหมนะครับนี่นะครับ ถ้าแบบเนี้ยยังไงก็ไม่เน่านะครับเพื่อนๆเพราะว่า ดินมันก็เรื่องปกติแค่ฝนตกมันก็ต้องมีธรรมดาบ้างนะครับเพื่อนๆก็มีน้ำไหลก็ระหว่างนี้ถ้ามาดูได้แปลงนะต้องก็ไหลแต่ว่า น้าโต้งถ่ายให้ดูตอนที่นี่มันก็เลยดูนี่นะครับเพื่อนๆคราวนี้เพื่อนๆก็มาถามกันว่าน้ำมันเราจะเน่าตอนไหนนะครับเพื่อนๆส่วนมากมันเราก็จะเน่าก็ เมื่อน้ำท่วมขังได้เป็นสักอย่างน้อยก็คือ5 วันขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ5 วันถึง7 วันเนี่ยยังไงก็เน่านะครับเพื่อนๆแต่ถ้าท่วมแบบฝนตกเนี่ยท่วมแบบช่วงกลางคืนตอนเย็นช่วงเย็นช่วงฝนตกแล้วพอเช้าก็ระบายหายแห้งไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเช้าก็แห้งไปแบบเนี้ย ยังไงก็ไม่เน่านะครับเพื่อนๆยังไงก็ไม่เน่าน้าโต้งก็ขอ ยืนยันเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ปลูกมันมาหลายๆปีนะครับผมถ้าไม่แช่ไม่ขังจริงๆสัก เป็น5 วันขึ้นไป7 วัน8 วันเนี่ย มันสำปะหลังก็ไม่ได้เน่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราก็เป็นพืชที่ทนใช้ได้อยู่ครับไม่ได้ว่าทนน้ำนะครับก็คือทนต่อสภาพอากาศนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็คือมันระยอง72ของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆเพราะน้าโต้งมาทำรุ่นอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆเพราะว่าริมแดนมันรกอยู่นิดนึงน้าโต้งมาตัดต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยส่วนมากก็จะขับรถไถเข้ามา ทำไปฝนตกแล้วก็ต้องขับกลับก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยก็รู้สึกว่า ฝนเนี่ยจะตกบ่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆคือพอเย็นๆนี่เอาละฝนตั้งเค้าอีกละพอเย็นๆฝนตั้งเค้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็โอเคแน่นอนก็เป็นห่วงไร่ก็จะเข้ามาดูไร่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแปลงนี้หรือแปลงที่บ้านซับโศกนะครับผม เพราะว่าหนึ่งเราต้องดูว่า <coughs> มันของเรากำลังงามเงี้ยถ้าเผื่อแบบมา น้ำท่วมมาน้ำขังเนี่ยเราก็จะเสียดายนะครับเพื่อนๆ บางเจ้าตรงนี้แถวๆไร่นาโต้งเนี่ยบางเจ้าเนี่ยก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ พูดง่ายๆเน่าตั้งแต่2เดือนนะครับเพื่อนๆเน่าแต่มันได้2เดือนนะยังไม่ใช่ว่าเน่าช่วงหน้าฝนนะนี่แค่เดือนพฤษภาเนี่ยมันบางเจ้าก็เริ่มเน่าแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่เขาเป็นที่ลุ่มคือจริงๆก็เป็นเนินแต่ว่าแน่นอนด้วยการแปลงใหญ่ๆ 20-30 ไร่เนี่ยก็จะต้องมีเป็นที่ลุ่มบ้างบางส่วนนะครับเพื่อนๆ พอน้ำขังหน่อยก็เน่านะครับเพื่อนๆก็เป็นเรื่องปกติในการทำไร่นะครับเพื่อนๆที่ว่าจะไม่มีการเน่าหรือเสียหายเลยนี่ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับแต่ว่า มันสำปะหลังที่จะเน่าเนี่ย มันต้องกี่เดือนถึงจะเน่านะครับเพื่อนๆก็คืออย่างที่น้าโต้งบอกนะครับว่าอย่างน้อย น้ำต้องขังประมาณ5วันขึ้นไปนะครับผมคือไม่มีทางระบายน้ำเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเนี้ยอย่างแปลงของน้าโต้งเนี่ยคือเมื่อวันฝนตกนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือมันก็ระบายได้ดีเพราะว่ามันเป็นเนินซ้ายเนินขวาแล้วมันก็ธรรมดานะครับ คือเวลาฝนตกอาจจะมีน้ำขังเหมือนที่น้าโต้งทำให้เห็นบ้างแต่พอฝนหยุดตกปุ๊บไม่เกินสัก2ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆหรือ3ชั่วโมงเนี่ยก็จะ หมายถึงว่าก็จะ ระบายได้ทันไปหมดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ถือสำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้ของน้าโต้งก็ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆ ถือว่าสวยงามเลยแหละ ปลื้มดีใจนะครับเพื่อนๆนี่นะครับขวามือนี่เป็นแปลงของน้าโต้งนะครับผมซ้ายมือเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าทำมันสำปะหลังปีนี้น้าโต้งปลื้มทั้งแปลงที่ บ้านสวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีหรือว่าแปลงที่บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆก็สวยงามทั้งคู่นะครับเพื่อนๆสวยงามทั้ง2แปลงเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าใช้ได้เลยปีนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดูว่ามันสำปะหลังจะเน่าหรือไม่เน่าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ